สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาเปลี่ยน เปลี่ยนกระถางนะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ ของตะละแม่กุสุมานะคะ ตอนนี้แตกหน่อแล้วนะคะ แตกหน่อแตกกอเยอะแล้วนะคะ ก็เลยจะมา เปลี่ยน กระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ดูใบไม่สวยนะคะ เห็นเป็นจุดขาวๆ ใครจะบอกอุ้ยเป็นอะไร อันนี้ก็คือบ้านไร่ฉีดนมเข้าไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าเขามีรากเยอะขนาดไหน จ้าเอนี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ รากตรึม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 เลยนะคะ กับกระถางสี่นิ้ว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระถางกันนะคะ มีหลายหลายท่านนะคะ แนะนำบ้านไร่วังพยอมมานะคะว่า ถ้าเปลี่ยนกระถางต้น บอนนะคะ ให้เปลี่ยน จากสี่เป็นหกจากหกเป็นแปดนะคะ อย่าไปเปลี่ยนจากสี่เป็นแปดเลยนะคะ เพราะรากเขายังลงมาหากิน แบบนี้นะคะ ไม่ถึงนะคะ เราก็เลยต้อง เปลี่ยนตามหลักสูตรที่เขาแนะนำมานะคะ ต้นเขาจะออก เอ็น เอ นิดนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมตั้งไว้ในร่มนะคะ ในร่มก็คือหลังคามุงสังกะสีเลยนะคะ ไม่ได้ หลังคามุงสแลมนะคะ ที่หลังคามุงสแลมที่ทำไว้ใหม่ ยังไม่ได้ ทำอะไรเลยนะคะ พอดีโมตะยุ่งยุ่งงานอื่นนะคะ นี่ เราเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งไว้ใน ในถาดน้ำนะคะ ส่วนอันนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ เอาเชือกรัด รัดแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำตะขอเกี่ยวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะรัดไว้แบบนี้นะคะ แต่ก็แปลกนะคะ ตะละแม่เหมือนกันมาจากต้นแม่เดียวกันนะคะ อันนี้สีเขียวนะคะ เขียวแดง อันนี้ ชมพู กับสีตองอ่อนนะคะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะ ก็รอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนต้นนี้ก็สีแดงนะคะ ขอบเขียว เขียวอ่อนๆ ไม่ถึงกับเข้ม แต่สำหรับอันนี้เข้มเลยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางนะคะ กระถางของตะละแม่กุสุมานะคะ ที่บ้านลังพยอมจะ เก็บเขาไว้ทำต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ ก็เหลืออยู่เท่านี้แล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ถึงดูหน้าตาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มอมแมมด้วยน้ำนมนะคะ แต่รออีกสักพักนะคะ เดี๋ยวเขาจะสวยขึ้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ